สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องป้าออนำโชคมื้อนี้ป้าอ๋อพามาตามพี่สาวจิตสัมผัสเนาะค่ะ หลังเลขเข่า02เนาะค่ะ งวดก่อนไปหันเพิ่นให้124มันก็ออก12เนาะค่ะ งวดวังหันเพิ่นว่าบ่ทันได้ฝัน มาสัมผัสเพิ่นเพิ่นก็เลข ชอบส่วนตัวของเพิ่น บ่ทันได้มีสัมผัสหยังมาบ่ทันได้ฝันว่าซั่นเพิ่นได้มัก11กับ02ค่ะ ขึ้นนี่ รอบที่หนึ่งมาสัมผัสเพิ่นเนาะค่ะ11กับ02วันนี้รอบที่สองเพิ่นว่า มาสัมผัสแล้วเพิ่นบอกว่าคือจังหาหนึ่งหาแต่ว่าบ่ชัดเนาะค่ะ บาดนี้ออกมามันก็เป็น02เนาะค่ะ เพิ่นให้สองตัวเท่านี้ที่แรก บัดนี้โค้งสุดท้ายก็เลยมาสัมผัสเพิ่นอีกเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ว่าเลขหาบ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ งวดผ่านมาก็ให้124เนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาเขาไปหาเพิ่นเนาะค่ะ พี่สาวจิตสัมผัส อยู่ไห้อยู่หน้า อยู่ทางไหนเนาะ พี่สาวจิตสัมผัสเนาะ พาไปตาม เพิ่นมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นี่ล่ะค่ะ หมองเพิ่นอยู่ค่ะ พาไปตามหาเพิ่นเนาะค่ะ
สวัสดีครับผมครับพี่สาว
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
จิตสัมผัสครับ02เต็มเต็ม <laughs> เพียงไหนครับงวดนี้ เต็ม เต็มเครื่อง <laughs> ได้ยินข่าวอยู่ดีครับได้ยินข่าวอยู่ดี
ได้รักใดเนาะ
<laughs>
รักใดงวดนี้
บ่รักสองกับรักสามเพิ่นเสียเอาอยู่ประมาณนี้ล่ะ
หกหลักเนี่ย
ครับ ตั้งแต่นับงวดได้นี่
แปด
8 งวดติดแล้วมั้งครับ ถูกมาก8 งวดติดแล้วครับ ถูก
แปดงวดจ้ะ
ทุกงวด8 งวดแล้ว นะครับ เนี่ยมาแต่พันมาคาบเกือบบานนี้ <laughs> โอ้ยหนอ
ไปลัดเอาอยู่ในป่าบักนัด
เนี่ย โอ้ยโอ้ยเอามาแม่
จอบเกือบตอนนี้จบ
โอ้ย
ไปเอาอยู่ป่าบักนัดผลเด้อ
โอ้ย มาคาบเกือบนี้
เกือบได้หลายไปครับ
เอา เขามาใหม่ครับครับเขามาใหม่ครับเขามาใหม่8 งวดติดนะครับพี่สาวจิตสัมผัส นะครับเลขงวดที่ผ่านมาเนี่ย เลขที่เห็นตอนฝันนั่นบ่ออก นะครับแต่ว่าออกเลขชอบ ที่ให้ไว้ตั้งแต่ช่วงกลางงวดเนาะพอกันกลางงวด
แม่นจ้ะ
เรื่องบางหัน
อืม
ฮ้อน
ครับ นี่แหละคือคนสิมีโชคคนกำลังมีดวงกำลังดวงขึ้นนะครับ ที่จริงบ่ต้องฝันก็ได้ อยู่บ่อยู่คิดมักไปซื้อกระถือนะครับ มันเป็นเรื่องปกติอีหลีนะครับ เรื่องดวงเรื่องโชคเรื่องลาภเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวแต่ว่าผมก็ได้อยู่ดอกงวดนี้ครับผม อยู่ใส่หลัง
อืม
มาสิ นิดหน่อยครับ นิดหน่อยเฮ็ดบุญนำบ่ได้เอาแนวมาฝาก ถือมาบางนึงนี่
เพิ่นมากิน
ครับเอาให้คุณยายนางไปแล้ว
น้ำเมาเพิ่นมากิน
<laughs> สาธุ
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับเอา วันนี้มันหมานอีกนะครับ แหกหมานก่อน เอาบัดนี้เฮาสิมาลุ้นสิลุ้นเป็นงวดที่เก้านะครับ งวดที่เก้างวดที่เก้านี่หมายถึงว่าที่พี่สาวปริศนาเพิ่นถูกนะครับบ่แม่นว่าที่ว่าลงช่องเราถูก เพราะว่าเพิ่งจะทายงวดนี้เป็นงวดที่3นี่เนาะเอาทีมงานไปใส่เหมือนคือบ่มีผู้ใดมาให้เว้านำแน่แหม
มายืนจากอยู่นี่เด้
เอาก็นี่เด้กำลังสิให้ถามอยู่ก็ยังรอจังหวะอยู่เนาะ
ทีมงานกำลังคุ้มหมาอยู่
อืม
นะครับ
หมาครับรองเท้าคนมิโชค
ค่ะ กำลังรอจังหวะอยู่ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่3 ที่มาหาพี่สาวจิตสัมผัสนะ
หืม อ๋อค่ะ
สามงวดนี่แหละค่ะ
ครับ งวดนี้เป็นงวดที่3งวดแรกนั้น ตัวเลขที่ให้ไว้นั้น
12
บ่แม่นครับงวดแรกบ่แม่นงวดแรกนี่
คนให้
มีหนึ่งแม่นมี12มีอหย่างแน่ผมจำบ่ได้งวดแรกนั้นบ่ออกนะครับมาออกงวดที่2งวดที่2นะครับ
จ้า
ที่เขาเนาะ
12กับ 40บัดนี้ก็มาบัด124เนี่ยก็มาวงกลมไว้แต่นั้นก็วงกลมไว้อีก 12
124 ครับ งวดนั่นให้12 แต่ว่ามันออกล่าง 91งวดนั้นเป็นงวดแรกที่สัมภาษณ์
บ่ออกมันออก 92นะ เก้าเออ 91
ครับมันออกล่าง 91
91 เพิ่นบ่อยากเว้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันลามก
ครับ แต่ว่าพี่สาวปริศนาเอ้ยพี่สาวจิตสัมผัสก็ได้คือเก่างวดนั่นนะครับ
เพิ่นได้บ่อยาก
ฝันลามกแต่ว่าเป็นเลข <laughs> ก็เลยเบาๆออกช่องนะครับ
เพิ่นได้บ่เว้า
แต่ว่าเลขที่ให้ไว้เนี่ย ตัวใดบ่ออกเนี่ย มันมักมานำก้นเห็นบ่12เพิ่นวงไว้
อืม
งวดแรกมันบ่ออกมันบ่ครับ
อืม
มันออกมาย้ำงวดที่2ที่มันมาออก ที่เพิ่นมาให้อีก1 2 4มันออก12บาดนี้งวดนี้มันออกเลขชอบ02แต่ว่าหา1 5นี่ก็ระวังเด้อมันจะมางวดนี้ก็เป็นไปได้คือกันเด้อเอาแต่ว่างวดนี้พี่สาวจิตสัมผัส พี่ท่านได้มีมาสัมผัสแน่ไปครับงวดนี้ต่องวดบ่
ว่าท่านมีแล้วมีแต่เลขอันมักคือเก่ามักเลขชอบนั่นน่ะ
ตอนนี้มีแต่เลขชอบ
ว่าท่านมี จิตสัมผัสบ่ทันมีบ่ทันได้อันฝันบ่ทันได้จังไดอยู่นอนก็นอนซื่อๆอยู่
บ่ทันได้มาเลย ข้าจะไปตัดหญ้า กล้วย11ตัวนะครับ แต่ว่าก็มีเลขชอบอยู่ตอนนี้ในใจ
จ้าจ้า
นั่นเห็นบ่งวดตรงนึงนี่ก็อย่าลืมครับ02ก็เป็นเลขชอบคือกัน นะครับ
มันเป็นจังใดค่ะ จังค่อยได้ว่าชอบมันวิบเข้ามาในสมองหรือจังใดบอกหรือจังใด
แบบว่ามันอัน ที่ว่างไหนล่ะ
โอ้ยก็ชอบเนาะ
แบบ
บ่แม่นหมายถึงว่าหางเทียคันมันชอบแม่นบ่มันก็สิแบบว่าโอ๊ย แม่นบ่ล่ะ
มักเด้
มันก็ชอบ
มันก็ขึ้น
ตัวนี้
มาเออมัก
เกิดแบบในใจหรือในอิหยังสินะ
มักในใจนะ
ฮะ
เออ มันเห็นมาแต่งิดแต่งิดประมาณนั้นบ่ครับ
จ้า
เออสั้นตัว
แต่งิดแต่งิดเนาะ
คือกันกับเลข 02เนี่ย
เลขชอบ ครับคือกันเลยกับเลข02
อ๋อ
วันนี้ลูกโทรมาก็ว่าฝันเห็นเฮียนใหญ่
ครับ
เฮียนอัน เฮียนแม่อัน ยายนางนี่ล่ะ
ครับ
เนี่ยหลังเก่าแม่นบ่ค่ะ
เฮียนหลังเก่ากับบ้านเลขที่20
อื
คือเก่าดิ
ม
ลูกโทรมาซื้อให้ได้ยายซื้อให้ได้แม่ว่าซั่น
ครับ
ฝันเห็นเฮียนใหญ่ว่าซั่น
ครับ ซึ่งก็มาตรง
ก็ได้บ่ไปย้ำอีกว่าซื้อแล้วก็โอ้ยแม่ซื้อแล้วว่าซั่น
ให้ว่าลูกสาวโทรมาตอนช่วงมือเลขออก
แม่น
อ๋อ เป็นแต่ว่าเป็นตัวที่เขาชอบอยู่แล้ว
แม่นก็เลยว่าแม่ซื้อแล้วว่าซั่น
ไปลงทุนแล้ว ครับ
แม่ลงคลิปเรียบร้อยแล้วว่าซั่น
<laughs>
ซื้อแล้วลงคลิปเรียบร้อย
เอาแต่ว่าช่วงต้นงวดนี่ก็
ก็บ่ได้มาย้ำอีกเนี่ย
สัมผัส เลขสัมผัสยังบ่ทันมาโดยปกตินี่ เวลาสิฝันหรือว่าเวลาเพิ่นมาให้มากระซิบหรือว่าเฮาสิ เห็นตัวเลขปรากฏขึ้นมาเนี่ย มันจะมาช่วงไหนครับ ช่วงกลางกลางกลางบ่ ช่วงท้ายๆจังซี่บ่
ช่ว งอันเลาะ
วันพระบ่ค่ะ
หวยออกนั่นน่ะเลาะหวยออกเลาะอันพุ่นน่ะเลาะกลางๆเลาะหวยออกพุ่นน่ะ
เพิ่นบ่เคยมาช่วงไอ้ต้นงวดจักเทื่อเลยแม่นบ่ครับ
บ่
สอบมาวันพระแม่นบ่ค่ะ
อันนี้แหม
บ่ผม
แล้วก็มันก็บ่แน่หรอกป้า
ครับ
นางเทียนอาจสิมาแต่ว่าอยู่นี่ว่านี่ยังว่าได้วางได้อยู่
ครับ บ่เดี๋ยวผมก็สิ
เงียบๆอยู่
ได้กะเวลาถูกน่ะนะสมมุติว่างวดต่อไปจังซี่เนาะสิได้กะเวลาถูก ที่จะเข้ามา เอางวดนี้ยังบ่ทันได้สัมผัสบ่ยังบ่ทันได้มากระซิบแต่ว่ามีเลขชอบมักตัวใดครับอันนี้งวดนี้
ก็อัน92 61โอ้16กับ92บ่92นี่มักอีหลีเลย
มักอีหลี
อืม
จ้า
มักอีหลี
มักอีหลีนี่คือว่ามัก
92
ชอบจริงๆชอบมาก
ชอบจริงๆชอบมากเลยครับมักอีหลีเนี่ย
ชอบมาก
คือจังเพลงนั่นเห็นว่ามักอ้ายหลายอีหลีแม่นบ่
โอ้
มักอีหลีนี่คือว่ามักจริงๆชอบมากเลยครับมักอีหลีนี่
บนมักอีเหลนแม่นบ่
โอ้16กับ92แต่ว่า มัก92แห้ง
แต่ว่ามันอันอาจสิมา61ก็ได้16น่ะ
เฮาคิดว่านี่เนาะ
คือ
ครับแต่ว่ามัก92หลายกว่า
92มัก
เรียก92ก็งามอยู่เด้อสวยอยู่เด้อเลขติด2นี่
<laughs> ที่สองก็มักอยู่ที่ 24
ครับ
แน่
มึงลูกเขาไปหับลูกโจรมามันไปหับ
อ๋อ บัดนี้คือว่ามีเลขตัวเดียวให้นำคือมักคิดว่า เลขตัวเดียว
ตัวเดียวคือให้วิ่งแม่นบ่ค่ะนี่
แม่นเว้ากัน
วิ่งหนึ่งอัน
แรกๆว่านั่นเด้
วิ่งหนึ่ง
นั่น
มีเลขวิ่งให้นำอยู่งวดนี้ วิ่งหนึ่งว่าซั่นครับ เลขออกวันจันทร์
หนึ่ง จ้ะวันจันทร์มีหนึ่งอยู่แล้ว
วันจันทร์มีหนึ่งอยู่แล้ว
วันอาทิตย์มีศูนย์
นั่น
ศูนย์น่ะ
ผมจำได้อยู่ว่า มื้อที่ผมมาสัมภาษณ์คลิปแรกตอนที่ได้เลขชอบไปก็เว้าแบบนี้แหละ เลขวันอาทิตย์มีศูนย์
เห็นว่ามันออกวันอาทิตย์
ครับเลขวันอาทิตย์มีศูนย์ว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่ามัก02ว่าซั่น
ศูนย์น่ะ
งวดนี้เลขออกวันจันทร์มีหนึ่งติครับ
หนึ่ง
มีหนึ่ง ชอบ16กับ92แต่ว่าชอบ92อีหลี16นี่ชอบอีเหลน
อีหลีกับคักๆมันคำเดียวกันบ่ค่ะ
แม่น
อีหลีกับคักๆนี่
อย่าแปล
อีหลีกับคักๆมันเป็นคำเดียวกันดิ
ฮะ
มันลงคือกันแหมอีสานเฮา
เอาแปลให้เพิ่นฟังนะอีหลีกับคักๆ
ถ้าพูดถึง ถ้าคำว่าอีหลีนี่แปลว่าจริงๆ
เออ
คักคักเลยบัด
แปลว่าแม่นๆ
จริงจริงๆนะฮะอีหลีนี่คือจริงๆ
ชอบจริงๆเอา92นี่ชอบจริงๆบัดนี้คักๆเดี๋ยวบัดนี้
92นี่ชอบจริงๆถ้าคักๆบ่ ชอบมากกันตัวคักๆเนาะ <laughs> เอ้าถ้าว่าคักๆนี่คือเน้นคือย่ำคือคักๆนี่คือมาก
เออมากชอบมากๆ
นะ โอ้ยภาษาอีสานนี่ก็เริ่มซับซ้อนแล้วล่ะผมก็ได้ <laughs> เอาโอเคครับผมเนาะกะ สรุปต่องวดพี่สาวจิตสัมผัสนะครับ เลขวิ่ง งวดนี้ บอกว่าเลขออกวันจันทร์มี1นะครับ คือกันเลยครับงวดที่แล้วบอกว่าเลขออกวันอาทิตย์มี0นะครับงวดนี้เพิ่นว่ามี1ส่วนเลขชอบ16กับ92แต่ว่า92ชอบจริงๆ
อืม
ชอบมากๆ
ชอบอีหลีเด้อ
ชอบอีหลีเด้อ <laughs> ส่วนเลขสัมผัสหรือว่าเลขฝันก็อาจสิรออีกแค่ 3-4 มื้อนะครับเนาะ
จ้ะ
ช่วงกลางๆโค้งเดี๋ยวจังไรผมก็สิค่อยๆมาจอบเบิ่งเรื่อยอยู่ดอก นะครับค่อยมาจอบ
บ่ไปไสอยู่เลาะนี่ล่ะติ
บ่ไปซ้ายล่ะ
อันนั้นสิบอกแล้วดอกกายมาเห็นแล้ว
อืม
ว่า
แม่นตัวอย่าให้ถึง
โลด
อ๋อ
กับจอบต่อให้บอกรถแน่เถอะมันค่อยมาถึกมือ
ได้แล้วเด้อเด็กโลด เมื่อนั้นไปวัดมือบุญขอสากก็บอก
ค่ะ
อัน แม่กุ่น
ค่ะ
บอกว่าดวงเฮงบ่ครับ
จ้ะ
อ๋อว่าฝันแล้ว นะครับโอเคก็สั้นกับพ่อกันเรื่อยอยู่เนาะกับป้ากุลก็ได้
จ้ะ
พ่อผู้ใดก็บอกผู้นั้นก็ได้ดอก
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็สิเอิ้นกันมาดอกแบบนี้
ค่ะ
<laughs> เอาโอเคครับผมก็สั้นกะ มื้อนี้ก็สิรบกวนพี่สาวซ้ำนี่ครับเดี๋ยว อีก 3 4 5 6 วันสิมารบกวนไหมครับผม
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
ขอบคุณค่
จ้า
ค่ะ
ะ